รวดเลยจะไม่มีการอั้นเลยสักล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อืม
พญานาคนั้นมันข่อยแล้วมาสร้าง
อืมครับ
เพราะว่า ข่อยบ่ได้ซื้อจักบาทถ้าซื้อปุ๊บ
มันสิบอก
มันจะไม่ได้เลยไม่
มันสิเคลื่อน
อ๋อ
ออกมันจะเคลื่อนเลย
ครับ
งวดนี้ก็บอกเขาว่าสองสามห้า สามห้า
วันที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
อันหมด นี่แหละที่แล้วมาเนี่ยที่นี่มัน
อืมตรงๆเลยแม่
ข่อยก็บ่ซื้อ บ่ซื้อลูกเต้าก็บ่ได้มันอันหมด
อืมตรงๆสามตัว
แสดงว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่ก็บอกสองสามห้า
แต่แม่ไม่ได้ไปเอาที่ไหนนะอยู่ที่ห้อง
ก็ อ๋อ
อ๋อที่บ้าน
อยู่ที่ห้องก็เซ่นไหว้ท่านก็ไปหาเอง
อื
เราเรียก
ม
อ๋อ
เรียกจิตวิญญาณของท่านท่านก็ไปหาเอง
ครับครับ
อืม
อืม
ก็
คือคือสามหาสองสามหา แม่บอกว่าเลิกแล้วเอากับ เอากับเอากับซื้อบ่ได้เลิกแล้วเมื่อยหาของเส้นไหวเมื่อย
อืม
คนไปบึ๊บต้องผัวต้องเมียเพิ่น
อืม
ถ้าหยุดก็ไม่ต้องถ้าหยุดก็เอาไปเลยสามห้าน่ะสองสามห้าเอาไปเลยถ้าหยุดหยุดก็เอาตัวนี้แล้วก็พอว่าท่านเพิ่นก็ว่าไงเอาเป็น
วันที่ผ่านมาเนาะ
อืม
อืม
ไปมือใดก็ว่าไปพ่วงเก่าๆ
อืมอันนี้คือคือหลวงปู่สวงบ่ครับ
เพราะว่า ตะเคียน
แม่
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนบอก
ตะเคียน
อ๋อ
หัวคนชื่อทองศูนย์ตัวนั้นตะเคียนแก้วมีตะเคียนทองเพราะคนมาอยู่ก่อน ลูกสาวหน่อยคนชื่อแก้วกัลยา
อ๋อ
อืมตะเกียตรงนู้นตะเคียนตะเคียน
ที่เขาให้มาเมื่อกี้นี่ไงที่ไป
แม่ตะเคียนแก้วตรงนู้น
ที่เอามา ไว้หมนั่นมันจะเอาไว้กันมาก
ครับครับ ใช่ได้บ่
ไม่ให้นะตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
ให้แม่น้องตะเคียนแก้วเขาให้แล้วก็คือโอเคเลย เราจะช่วยจะพยายามไม่ให้มันอั้นนะ
ค่ะ
ไม่ให้ถ้าให้หลายตัวก็ มันก็ยุ่งยากกับการซื้ออีก บ่ให้ก็เพิ่นให้นำกันแล้ว
อืม
เพิ่น
เพิ่นให้แต่พูด
เพิ่นให้เลขหยังครับแม่
อ๋อมองของคุณ
เพิ่นให้อยู่ฟังพุ่นแล้ว
อืมเพิ่นให้อันอันก็เลขเก่าในปูแดงนั่นล่ะที่ในธูปเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อแม่ตะเคียนฟังพุ่น
เลขยังคะใหญ่
เก้าห้าเก้าห้าเหรอ
บ่นะในอันธูปเพิ่นอีหยัง บางทีก็จำบ่ได้ เลขในธูปเพิ่น
เจ้าชื่อใดครับ
ซื้อกบครับ กบนา
โอ้ ว่า
ที่เจออยู่แม่ฮันนี่
ลูกชายข่อยเพิ่นว่าเพิ่นเคยหูเจ้าอยู่
บ่ <laughs>
ผมหูอยู่เพิ่นว่า
กบนา Offic กบนา Official
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้แม่ไปไปขอกับปูแดงมา
อันอืมแม่แล้วแรกอันไปขอกับ
อ๋อ
ปูแดงให้
ปูแดง
นั่นเพิ่นทายไว้อยู่
อ๋อครับ
แม่ตะเคียนแก้วเพิ่นให้ หยังอ่ะ เอ๊ะ คนบัดเพิ่นออกไปแล้วก็หลงเด้อ ถ่ายมันสามเก่า
ท้ายสามเก้าอ๋อแสดงว่าเพิ่นให้สามตัวบ่ครับ
บนน่ะเพิ่นให้สามตัวน่ะข้างหน้าอีหยัง
อ๋อ
สองสามเก้า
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 ใช่ ข้างล่างสี่แปด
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 มาขอตรงนี้บอกไม่ให้ให้ตัวเดียวกันแล้ว
อืม
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าให้ เพิ่นมาให้ตัวเดียวกัน
คือแม่ตะเคียนแก้วข้างล่างให้เลขมาแล้วค่ะ ก็มาขอตรงนี้ก็เลย
เพิ่นบ่ให้
เออส่งแล้วแม่บอกว่าให้แล้วตัวเดียวกัน
เพิ่นบอกว่า รวมกันให้ตัวเดียวกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นตัวนั่น ค่ะ
สามตัวคือสองสาม
สองสาม
สอง
เก้า
เก้า
สองสามเก้า
ล่าง
ล่างสี่แปด
สี่แปด
ค่ะเลขแม่แม่ตะเคียน
อืม
บ่ได้เตรียมมันหยังมาเพิ่นให้ล่ำถวายก็เลยว่าหยุดขอก่อนเด้อว่า
แก้ว อืม
คือว่ามันมาแบบบ่ครบ
ครับ
บ่เต็มสูตรนะแม่เนาะ
ชุดเออชุดของเพิ่นก็บ่ได้เอามา
ผมก็บ่ได้คิดว่าสิเจอแม่คือกันเลยนี่
ที่เดี๋ยวเขาได้กันหมื่นบาทผู้สามหมื่นผู้สี่หมื่นเพิ่นเป็นคนมีเงินนะ
อ๋อ โชคดีเนาะ
เออที่นี่เพิ่นปู่สองเราก็ว่าไอ้กุดเดี๋ยวมันก็กุดลงทุกวันมึงหลอก
อ๋อ
ก็เห็นลงเรื่อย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 
อ๋อแม่นความเนาะ
แต่ว่าปูนเราบ่มักคนตัวนะ
ครับ
อืม บ่ซื่อสัตย์ว่าง่ายๆเนาะ
เรามักคนพูดจริงทำจริงอืมคนที่ไม่ซื่อสัตย์หลอก
อ่า
ลูกเขามันก็คนซื้อเนาะว่าแต่เขาสิมันก็เอาผักปลาอาจารย์แบกโซเอาช่องไปให้
อืม
อายสิเป็นประธานให้อายสิซอยโต้เต็มที่ โอ้มันได้สองสามงวดมันโปะออกแต่ละงวดมันได้หลายแห้งเลย
สบายเนาะ
ที่แล้วมันมีเงินมีทอง
อืม มีโชคตลอด
เออมันที่นี่
เอาแม่ที่ว่า
ออกจากหันมันก็อันเลขคอยตลอดเลยเลย
ครับ
ที่ว่าสองสองสามห้านั่นผู้ใดเขาบ่บอกค่ะ
อืม
นี่ปูนี่
ผู้สวงเฮา
ปู่สวง
อ๋อ
จุดบุหรี่ให้สูบ ปู่สวงสามมวน
อ๋อ ค่ะ
ปู่คูณสองมวน
ค่ะ
สองสามเป็นเท่าไหร่สองสามก็เป็นห้า
ห้าสองสามห้า
สองสามก็เป็นห้าสองสามห้า
อ๋อ
ลูกจะเอาแต่สามห้านะสองไม่เอาเพราะว่าอะไรมันสามตัวกลัวมันจะพลาด
อ๋อ
ก็บอกลูกแต่สามหา
อืม ครับ
ค่ะ
ทางกรุงเทพเขาก็
แต่จริงแต่จริงๆมันได้แล้วสาม
เขา
อ่อนจน
ตัว
จริงๆเขาให้ตรงๆเลยสองสาม
อันหมด
ใช่
ห้า
แต่แต่สามหาเขาอั้นแต่ถ้าซื้อสองสามหานะเขาบ่
แต่งวด แม่น
ใช่ใช่แถวบ้านสอง
อั้นอืม
ใช่แต่ว่าลูกมัน
สามห้าไม่อั้น
มันอาจเป็นบางบางหมอง
ข่อยก็บ่มั่นใจปานใดสามตู้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าตั้งแต่ข่อยเอาเหล็กมาสามตู้บ่เข้าเข้าแต่สองล่างเป็นล่างบนเป็นบน
เอา ไอ้แม่
อ๋อ
แม่แล้วงวดงวดนี้ เพิ่นให้นี่ก็มั่นใจคือเก่าเนาะ
ก็บ่ทันฮู้ได้ พอปุ๊บจังซี่สิไผมาก็ช่างข่อยสินั่งสมาธิบางมื้อก็ตีหนึ่งได้ก็ข่อยสิได้ลง
ครับครับ
บัดนี้ถ้าจริงอีหลีก็คือเฮาสิเห็นทุกมื้อ
ครับ
อ๋อ
เฮาสิเห็นทุกมื้อเพิ่นสิบอกทุกมื้อได้ตัวเก่าๆ
อันนี้มันตองวดเลยนะที่แม่บอกที่ว่าแม่
อืม
ได้เลขมานี่สองสามเก้า
อืม
กับสี่แปดเนาะ
อืม
ที่แม่บอกเมื่อกี้นี่
แต่เพิ่นพยายามว่าสิบ่ให้อัน แต่แต่หวยนี่ไม่
อ๋อ
ไม่ขี้เหนียว
ครับ
อืม
ที่นั่งนั้นถาม
ค่ะ
หัวนี่หวยการกุศลไม่เคยขี้เหนียว
อืมอยากให้คนได้ทำบุญ
ที่นี่คน ใช่
คืองวดงวดงวดนี้ตัวนี้เลยแม่นบ่แม่ตัวนี้เลยเนาะ
คนอยู่บะ กะมาขอเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ว่าให้แล้วตัวเดียวกัน
อ๋อก็
อ๋อ
ไม่ต้องอืม
ก็คือ แม่แม่ตะเคียน ตรงนู้นเนาะ
กับตรงนี้
ตรงนู้นกับตรงนี้ให้ให้ตัวเดียวกัน
แม่ตะเคียนนั่นกับแม่นั่นแหละไปเชิญเพิ่นขึ้นมามาถึงวัด
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ไปล่ำถวายมาล่ำลงเอาลงบ่ได้ก็ต้องเชิญล่ำลง
อ๋อ
เอา
ค่ะ
มัดมือมานะ
ครับ
ค่ะ
แต่ผู้บ่เข้าใจเฮ็ดอีหลีได
ค่ะ
อืม
คันเฮ็ดบ่ถูก
แม่นแม่น
แม่นบ่แม่
มันเป็น อ่าสิ่งที่เรามองบ่เห็นเนาะ
ยังมีอยู่ ยังมีอยู่องค์หนึ่งเดียวเนี่ยข่อยยังลำบากอยู่อยู่บ้านหนองคู่หนองไห้
น้องคู่
เพิ่นมามาเบิ่งดวงนะเพิ่นไปเบิ่งบันไดบ่ออก
ค่ะ
ที่นี่เพิ่นไปเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนา ก็แนมไปเบิ่งให้แน่แม่มันเป็นจังไดบ่บ้านดีอยู่แต่ว่า คือเห็นเด็กน้อยแม่กับลูกนั่งหัน แม่ขอนไม้
ค่ะ
ไม้อันนี้ถือจูดเลยตัวนี้
อืม
ไผเป็นคนจูดเห็นอยู่ข้างเฮือนเจ้า
ไอ้
เป็นแม่กับลูก
เอออันเพิ่นบอกว่าเขาลากเพิ่นออกมาจากสาเพิ่นเนื่องลงนะเขาลากมาเผาทาน
อ๋อ อ๋อแล้วเราเอาเรามาเผา
ที่นี่บันตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่นั่นสิเผาบ่ใหม่อยู่ ขนาดเจ้ามานี่ล่ะเพิ่นเดี๋ยวไปเห็นยังยัง
ค่ะ
เพิ่นว่าเขาจูดหัวจูดก้นเขาตัดป้ายตัดหยังไปเผาทาน
อ๋อ
บันอีนางนั่นเพราะว่าข่อยตีมันก็เป็นสองตนเฮี้ยงกันเพิ่นว่าตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อ
แม่กับลูกเพิ่น
ค่ะ
ที่นี่ไปเอาพระมาเอาพระบ้านนั่นย่านบ้าน
อ๋อเอาบ่ได้
พระหะบ่หารเนี่ยพระยังบ่หารเจ้าแต่ข่อยไปจังใดไป
มันแห้ง ของมันแห้ง
<laughs>
อีแม่เจ้าต้องไปซอยข่อยเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็บอกว่า เขายืมเงินเพิ่นคนละสามล้านสี่ล้านโอ้อีนางเอ้ย แม่ซอยในเด้อ แม่ซอยแน่แม่ตะเคียนซอยแน่เพิ่นว่าทั้งปูสองว่ากำลังสิว่ากูช่วยมึงได้ตั้งหลายล้านมึงจะให้กูกี่พัน
เออเออ
กำลังสิว่าก็เลย ทุบปากใบบ่ให้ปากมันแบบว่า
บ่ว่า
ถ้าเฮานั่งซอยคนเนี่ยมันเมื่อยแห้งเลย
<laughs> อ๋อ
อืม
ครับ
ค่ะ
เมื่อยพลังจิตของตาเฮา
ตะเคียนแก้วลูกสาวชื่อแก้วกัลยา
อืม
อืม
ตรงนี้แม่ตะเคียนทอง
อืม
จ้า
ตะเคียนขาวอยู่ในต้นไม้นั่น
ค่ะ
อืม
อ๋อนู่นข้างหลังนู่นน่ะแม่
อืมเพิ่นบอกท่านมีของเพิ่นเพิ่น
ก็ต้นข้างหลังงวดที่ผ่านมาก็ก็เห็นสามห้าตรงๆ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่แหละ
อืม
KOB_na เห็นนะครับ
นี่แหละแม่ตะเคียนขาว
ครับนู่นครับที่ว่าต้นอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
บ่เอา เพิ่นเอาก็อยากได้ของรัฐบาล
แมนอยู่ครับ
อ๋อ
อืมแม่น
ค่ะ
ของรัฐบาลไปเลย
ขอของรัฐบาล
ครับ
ขอของรัฐบาลแค่สองใบ
ใช่
ก็พอจะมาถวายตรงนี้ล้านหนึ่ง
อืม
ล้านหนึ่งเพราะอะไรจะสร้างศาลาที่พักญาติโยมมีผ้าป่ากฐินมาบ่มีหมองนั่ง
แม่นค่ะหม้องนี้บ่มีอีหลีค่ะ
ฝนตกมาเปียกหมดได้ครับนี่ท่านนี้
กะเห็นบ่มาผ้าป่าปีนั่นก็ไปนั่งหุ้มกันอยู่นิดหน่อยเพิ่น
ค่ะ ไปหน่อยนั่นจ้ะ
เออ แล้วก็แม่พญานาคเมียผู้เพิ่นเห็นหัวน่ะก็ขอมาอยู่
อ๋ออยากอยาก
แล้วก็ลูกน้อยเพิ่นสุโธธนะสาม แม่ศรีจันทาเมีย
เนี่ยปู่ศรีสัตตะ
ปูทะพุทธพุทธนคราช
ครับ
แม่ศรีจันทาน้องสาวแม่ศรีปทุมมาที่อยู่คำชะโนด
อ๋อเป็นน้องสาวอ๋อค่ะ
โอ้เพิ่นออกกับข่อยเบิด
อ๋อ
เป็น
เป็นน้องจ้ะ
อยากมาอยู่นำ
เออ
สามีอยากมา
เออ
ปู่
อยู่นำ
เพิ่นว่า
ศรีสัตตะ
เออปู่ศรีสัตตา
เออเพิ่นมาอยากมาอยู่นำเวลาฝนตกก็ไปฝน
แม่แม่ศรีจันทรา
ลูกสาวลูกสาวซื้อเออลูกชื่อหยังก็ค่ะ
ลูกชายสุโธธนะสามอายุสามปีสามปีกว่า
สุโธธนสาม สามปีกว่า
เห็นเบิด
อืม
ลูกชายปู่
บางที่เพิ่นไป
ปู่ศรีสัตตะ
เออลูกชายของปู่ศรีสัตตะ
อืม ตุอืมซื้อสามขวบ
ชื่อศรีสุโธสาม
สุโธ สุโธธนสาร
ใช่มันคือคล้ายๆลุงเพิ่นลุงเพิ่น
อืม อืม
คือเพิ่น ตระกูลนี่คือเพิ่นเป็นคล้ายๆพวกเจ้านะแบบว่า
อืม
ว่าง่ายๆก็คือพันพันเป็นมนุษย์มนุษย์เฮาก็ว่าเจ้าแผ่นดินคือเขาเป็น
อ๋อ
แม่น
เสือไง
ค่ะค่ะ
แม่นแม่น